สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ แล้วก็ได้มีการติดตั้งชุดแต่งเพิ่มเติมด้วยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยสำหรับวันนี้นะคะออยก็เลือกนำเป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้มารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Channel ออย ฟอร์ดปทุมให้กับออยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้านะคะก็จะเป็นชุดกระจังหน้ายอดฮิตที่ลูกค้านะคะ นิยมติดตั้งเลยจะเป็นฟอนต์คำว่า Ford F O R D นะคะ คันนี้ลูกค้าเน้นเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ ด้านหลังจะเป็นตะแกรงรังผึ้งนะคะ ช่วยระบายความร้อนให้กับตัวรถค่อนข้างดีเลย แล้วก็ตัวสกรูปนะคะ ก็มีการติดตั้งเป็นสกรูปทรงฟิตนะคะ พร้อมตัวไลโน่สีดำแบบนี้ ส่วนตัวสกรูปเองเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะคะ ก็คือสีตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงานเนี่ย เอาใช้เป็นการยิงซิลิโคนเก็บงานให้นะคะ เพื่อยืดอายุในการใช้งานนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพื่อความสวยงามเนาะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ โปรเจคเตอร์แบบนี้มีไฟ Daytime Running Light หรือไฟวิ่งกลางวันมาให้แล้ว พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของชุดครอบไฟหน้ามาให้นะคะ เป็นสีดำด้าน พร้อมคำว่า Ranger ด้านบนแบบนี้ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ได้มีการเพิ่มแพ็กเกจนะคะ ห้าหมื่น บาท เป็นแพ็กเกจสำหรับช่วยเหลือการขับขี่นะคะ แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ สี่ จุด มีในส่วนของตัว เรดาร์ตรวจจับคนในถนนด้านหน้านะคะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหน้ามาให้แล้วด้วยนะคะ กล้องนะคะก็จะมีอยู่ที่ตัวโลโก้ด้านหน้านะคะ ถ้าเป็นกระจังหน้าเดิม แต่คันนี้ได้มีการเปลี่ยนให้ก็จะอยู่ที่ตัวกระจังหน้าใหม่นะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าตรงรุ่นนะคะ สามารถติดตั้งกล้องเดิมกลับมาที่ตัวหน้ารถให้ได้นะคะ ด้านข้างมีการออกแบบดีไซน์ให้สวยงามมากยิ่งขึ้น เพิ่มคิ้วล้อนะคะ ขนาด สาม นิ้ว เป็นสีดำด้านจากโรงงานมาให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบยึดติดมาให้จากโรงงานเลย มีเนื้อวัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงและก็คงทนนะคะ ส่วนล้อแม็ก เป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นสีเทากาไฟจับคู่มาพร้อมกับตัวยางกูสเยียนะคะ ตัวนี้ก็จะรับกับตัวรถนะคะ แล้วก็ช่วยให้การขับขี่นะคะ นุ่มนวลประหยัดน้ำมัน ซีรีส์ยางนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองห้าห้า นะคะ หกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ย เป็นกระจกมองข้างที่มา จากโรงงานแบบขนาดใหญ่เลย เป็นสีเทากาไฟนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่สามารถมองได้ทั้งมุมบนนะคะ มุมกว้าง หรือว่ามุมระยะใกล้นะคะ ตัวนี้สามารถ แสดงผลที่หน้าจอด้านในได้ทั้งหมดเลย มาพร้อมตัว Blind Spot นะคะ ที่อยู่ที่ตัวกระจกนะคะ เตือนจุดอับสายตา เวลาที่มีรถเข้ามาด้านข้างนะคะ เขาจะมีสัญญาณเตือนให้กับคุณลูกค้านั่นเอง ทำให้มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ กุญแจนะคะ ก็เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ลูกค้าสามารถสอดมือเพื่อปลดล็อก หรือสามารถกดล็อกนะคะ เพียงกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในตัวรถ ของคันนี้กันบ้างนะคะ ภายในตัวรถของคันนี้นะคะ ก็มีการออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak ด้วย เป็นหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีส้มแบบนี้นะคะ มือเปิดก็ใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพียงบีบเข้าหาตัวนะคะ ก็เป็นการเปิดประตูแล้ว แล้วก็ยังสามารถนะคะ ปลดล็อกฝาถังน้ำมันนะคะ ผ่านที่ปุ่ม ด้านข้างประตูแล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวพุชสตาร์ทมาให้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังจากโรงงานด้วย เดินด้ายด้วยสีส้มแบบนี้เลย แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เราเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้าให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยของ Ford เรานะคะ มีในส่วนของตัว Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go ที่เพิ่มมาในแพ็กเกจความปลอดภัย ห้าหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะรักษาระยะห่างให้จนถึงจุดหยุดนิ่งและไปต่อนะคะ ตามความเร็วของรถคันด้านหน้านะคะ ถือว่าครบครันในการใช้งานเลย แล้วก็มีระบบควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัย ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นหนังเดินด้ายด้วยสีส้มเลย ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ จะเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็นจอดิจิตอลแบบเต็มระบบเลย มาพร้อมกับตัวแสดงค่าการใช้งานต่างๆ จะเป็นตำแหน่งเกียร์ ระดับน้ำมัน แล้วก็ค่าความร้อนต่างๆนะคะ หรือว่าการแจ้งเตือน ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์กิโลและการใช้งานต่างๆ จะโชว์ที่หน้าจอนี้ทั้งหมดเลย ถือว่าสวยงามเต็มระบบเลยนะคะ ส่วนจอกลางนะคะ จะมาพร้อมกับขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้แล้วนะคะ ปรับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาหรือปรับจากด้านล่างก็ได้ มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ครบครันเลยนะคะ แล้วก็โทรฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทร์หนึ่งหกหกเก้า ได้ กรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถุงลมนิรภัยทำงาน ระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงทำงานนะคะ มาพร้อมแท่นชาร์จไวเลสไร้สาย ตัวเชื่อมต่อนะคะ เป็น Type A และ Type C นั่นเอง เกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะคะ พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ยังสามารถตั้งเป็นระบบออโต้โฮนะคะ ที่ทำงานอัตโนมัติได้แล้วด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ตัวมือเปิดเราก็ติดตั้งเป็นชุดเบ้ากันรอยให้นะคะ เป็นสีดำด้านพร้อมฟอนต์อ่าพร้อมคำว่า Ranger เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ที่ตัวมือเปิด ตัวนี้จะช่วยป้องกันรอย accessory ต่างๆ ได้ค่อนข้างดีเลย ฟิล์มกรองแสงเราติดตั้งเป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มความสว่างของตัวฟิล์มได้ด้วยนะคะ คิ้วกันสาดเป็นคิ้วกันสาดเข้ารูปสี่ชิ้นนะคะ ตรงรุ่น ราวหลังคามีมาให้จากโรงงานติดตั้งมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานใช้งานได้จริง รองรับน้ำหนักนะคะ ได้สูงสุดถึง สามร้อย กิโลกรัมกรณีที่รถจอดหยุดนิ่ง เมื่อรถมีการเคลื่อนตัวนะคะ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม สามารถตั้งแคมป์นะคะ หรือว่ากางเต็นท์ได้สบายๆบนรถคันนี้เลย เป็นได้ทั้ง รถเพื่อการท่องเที่ยวทำงานนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัว sport bar นะคะ ก็จะเป็นรุ่นเดียวที่มีมาให้จากโรงงานเลย เป็นรุ่น Wildtrak จะเป็นสีเทากาไฟ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว ที่ยึดสัมภาระนะคะ เป็นสี บรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ก็สามารถยึดสัมภาระได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบตัว Signature นะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี โคม smoke นะคะ ในรุ่นของตัว Ranger นะคะ แล้วก็ตัวกาบฝาท้ายออยก็ได้มีการ ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของชุดครอบให้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แบบนี้เลยเพิ่มความโดดเด่น มีกล้องถอยด้านหลังให้นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์แบบนี้มาให้จากโรงงาน มีไฟเบรกย้ายจากตัว ด้านหลังนะคะ มาอยู่ที่ตัวฝาปิดท้ายแล้ว แล้วก็ฝาปิดท้ายเนี่ยมีการปั๊มคำว่า Ranger เข้าไปให้นะคะ จากปกติแล้วจะเป็นตัวสติกเกอร์ อันนี้ลูกค้าสามารถติดสติกเกอร์เพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวฝาท้ายของเรานะคะ ตัวฝาท้ายของตัว Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นตัวฝาท้ายแบบ Easy Lift นะคะ แบบนี้เลย มีน้ำหนักเบา มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของพื้นปูกระบะด้านในนะคะทำให้ด้านในเนี่ยมีความเรียบ มีความใช้งานที่อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีการวางไม้พาเลทได้นะคะ มีการกั้นล็อกแบ่งสัดส่วนในการใช้งานได้ดีเลย มีช่องต่อไฟมาให้นะคะ แบบนี้ มีกระบะ liner ที่มาจากโรงงานด้วย มีไม้บรรทัดนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการทำงานบนรถนะคะ มีมาให้ที่ขอบด้านล่างตรงนี้นะคะ สามารถยึดหนีบอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในการทำงานนะคะ ในส่วนของตัว C-Clamp ก็ทำงานได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกันชน อันนี้เป็นกันชนที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นสีเทากาไฟด้านบนจะตัดเป็นสีดำด้านนะคะ เนื้อบันไดหรือว่าเนื้อตัวกันชนนะคะ จะเนื้อหยาบนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันเลย จะช่วยป้องกันการลื่นได้ดีนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่เพิ่มมานะคะ ด้านหลัง สี่ จุดแบบนี้เลย ด้านข้างจะมาพร้อมกับตัวบันไดเหยียบข้างขึ้นให้ ซึ่งมีตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ แบบนี้เลย ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะคะ มีการขยายฐานล้อ มีการเปลี่ยนจุดยึดโช้คนะคะ อยู่นอกแซสซีทำให้รถมีความนุ่มนวลนะคะ นุ่มนวลแบบนุ่มหนึบด้วยนะคะ รองรับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะคะ สามารถขับขี่ได้อารมณ์การขับรถเก๋งเลย แล้วก็ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ ยังมีในส่วนของตัวระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบช่วยออกตัวขณะ ขึ้นทางลาดชันนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว เรดาร์ตรวจจับคนในถนน เบรกอัตโนมัติ lane keeping นะคะ ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ตัว lane centering นะคะ ช่วยรักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลน แล้วก็มีมาให้กับคุณลูกค้าแล้ว และยังมีแอร์แบ็กให้สูงสุดถึง เจ็ด ลูกเลยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยอื่นๆ ให้กับคุณลูกค้าค่อนข้างครบครันเลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟปัดน้ำฝนอัตโนมัติแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว warranty รถยนต์นะคะ ก็ยังขยายเวลารับประกันเป็น ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลแล้วด้วยนะคะ ค่ะสำหรับราคาจำหน่ายคันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เพิ่มแพ็กเกจระบบความปลอดภัยนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ราคาจำหน่ายสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถแบบนี้ไว้ในครอบครองสมรรถนะดีๆขับขี่ปลอดภัยแบบนี้นะคะ สามารถโทรหาออยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หก เก้า สาม สอง นะคะ หรือเป็น ไอ ดี ไลน์ ตามลิงก์ด้านล่างที่เราทิ้งไว้ให้ได้เลยสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับออยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ